สวัสดีครับ ผมนายณัชพล สุขสมเนตร เลขที่ 17 ครับ งานครั้งที่ 1 เรื่ององค์ประกอบและโครงสร้างของประชากร ประชากรหมายถึงการศึกษาประชากรในถิ่นต่างๆ โดยพิจารณาถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้องหรือมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชากรนั้นๆ ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 ให้ความหมายของประชากรว่า หมู่พล องค์ประกอบประชากร 1. อายุเป็นคุณลักษณะทางประชากรอีกลักษณะหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของการมีชีวิตอยู่ หรือตามวัยของอายุประชากร โดยปกติจะแบ่งประชากรทั้งหมดออกเป็นกลุ่มๆ ตามหมวดอายุ ซึ่งหากพิจารณาอย่างกว้างๆ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ ประชากรวัยเด็กอายุ 0-14 ปี ประชากรวัยแรงงานอายุ 15-59 ปี หรือบางประเทศอายุ 15-64 ปี และประชากรวัยชราอายุ 60 ปีขึ้นไป บางประเทศ 65 ปีขึ้นไป 2. เพศ ประชากรประกอบด้วย 2 เพศ คือ เพศหญิงและเพศชาย ในสัดส่วนที่สมดุลกัน ซึ่งในการจะกำหนดให้เป็นอย่างนั้นย่อมทำได้ยาก เนื่องจากบางประเทศมีค่านิยม ขนบธรรมเนียมในการมีบุตรที่ต่างกัน นอกจากนี้ยังมีการย้ายเข้าย้ายออกจากพื้นที่นั้นๆ และการเกิดภาวะสงคราม จึงทำให้สัดส่วนระหว่างเพศต่างกัน ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพศเกิดความคลาดเคลื่อน องค์ประกอบด้านเพศมีผลโดยตรงต่ออัตราการเกิด อัตราการตาย อัตราการสมรส นอกจากนั้น ความไม่สมดุลระหว่างเพศยังส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพบางอย่าง รายได้ การศึกษา ปัญหาสังคม และปัญหาอาชญากรรม โดยทั่วไปแล้วสัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงมีความแตกต่างกันตามวัย เช่น เด็กแรกเกิดจะพบว่าเพศชายมากกว่าเพศหญิง เมื่อถึงวัยกลางคนทั้งสองเพศจะมีสัดส่วนเท่ากัน และในวัยชรา เพศหญิงจะมากกว่าเพศชาย การวัดองค์ประกอบทางเพศมักจะใช้อัตราส่วนเพศ ซึ่งเป็นจำนวนประชากรเพศชายต่อประชากรเพศหญิง 100 คน 3.
สถานภาพการสมรส สถานภาพการสมรส หมายถึง ลักษณะการครองเรือน จำแนกได้ 5 ประเภท ได้แก่ โสด สมรส ม่าย หย่า และแยกกันอยู่ สถานภาพสมรสของประชากรทำให้ทราบแนวโน้มของการอยู่อาศัย อาชีพและรายได้ของครัวเรือน ลักษณะความแตกต่างด้านขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อทางศาสนาย่อมมีผลต่อสภาพสมรส และมีผลโดยตรงต่ออัตราเกิดหรือการเพิ่มของประชากร 4 การศึกษาระดับการศึกษาของประชากรย่อมแสดงถึงฐานะของสังคม เศรษฐกิจของสังคมนั้น การให้การศึกษาแก่ประชากรจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาเกี่ยวองค์ประกอบด้านการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี การทราบถึงสัดส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยเรียนทำให้สามารถวางแผนเพื่อให้การศึกษาแก่ประชากรในวัยเรียน 5. เศรษฐกิจ องค์ประกอบด้านเศรษฐกิจของประชากรได้แก่ อาชีพ รายได้ แรงงาน การมีงานทำ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาอย่างมาก เพราะประชากรที่มีความชำนาญในการประกอบอาชีพ มีลักษณะการทำงาน จะมีค่าตอบแทน ค่าจ้างแรงงานที่สูง หากประชากรมีแรงงานไร้ฝีมือมาก รายได้ก็จะต่ำ เกิดการกู้หนี้ ทำให้รัฐบาลต้องแบกภาระการลดหนี้ 6. ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชากร ทั้งที่อยู่ในชนบทและในเมือง ย่อมดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน ตาม